การทำให้ Nomad การทำให้ Copy วัตถุอีกฝั่งไปอยู่อีกฝั่ง สมมุติวัตถุนี้ไปอยู่อีกฝั่งนี้ คือต้องไปที่ไอคอนตัวนี้ครับ ถ้าเกิดไอคอนไม่ได้เรียงอย่างนี้ ลองพลิกโทรศัพท์ดู ถ้าเกิดจับตั้งมันก็จะเป็นอีกแบบเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่เหมือนกับแบบเมื่อกี้เลย ก็ต้องพลิกไอคอนต่างกันเลย ผมอยากให้สมมุติเราปั้นคนตรงนี้เป็นแขน ถ้าเกิดเรา Copy ตัวนี้ หมุนไปมันก็จะไม่เท่ากันเนี่ย เราอยากให้ไปอีกฝั่ง เราก็เลือกวัตถุที่ต้องการกลับให้เรียบร้อยที่ตัวนี้ แล้วกดติ๊กให้เรียบร้อย ติ๊กเสร็จเราก็มาที่ตัวนี้ แล้วก็เลื่อนมาที่ตัวนี้ให้เป็นตัว W เนี่ย W แล้วก็กดตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้ ผมยังไม่ได้แปลมันแปลว่าอะไร จะติ๊กถูกหรือไม่ติ๊กถูกก็ได้ เราก็กดไปมือขึ้น อืม ขึ้น cancel กับ yes เราก็ yes กดเจอเนี่ยมันก็กลับมาแล้ว มันก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้ว โดยที่เราไม่ต้อง copy ตัวนี้ เราแค่กลับเลย มันก็ copy แต่ระบบกลับให้เท่ากันเลย แต่ถ้าเกิดเรา copy เราต้องหมุน หมุน polygon อย่างเงี้ย polygon อย่างนี้ เนี่ยต้องหมุนแล้วมันจะเท่ากันแล้ว เราใช้ตาวัดอันนี้ให้คอมวัดเลย โอเคครับ ผมก็อัดไว้ดู อัดไว้ดู แต่ถ้าเกิดอยากตัดเป็นรูก็ สมมติเราอยากตัดเป็นรู ก็เป็นตัวนี้ อ่า เลือกวัตถุมาอีก เลือกวัตถุมา วัตถุมาให้เป็นตัวนี้ ไม่ใช่ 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 วัตถุมาให้เป็นตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหม อ่า เลือกวัตถุตัวนี้มาแล้ว เอาไปให้มันอย่างนี้ แล้วก็ย่อขนาดมัน อืม ผิด ย่อขนาด โอเค มันจะเจาะรูนะ เจาะรูไว้วงกลม เจาะรูวงกลม ไปที่ตัวนี้ เจาะรูวงกลม วงกลมกับตัวนี้ ถ้าเกิดเราอยากให้ตัวไหนเป็นหายไป เราก็เอาตาหายไป ออกมาก่อน ตาหายไป แล้วเราก็มาที่ โพลีกอน ห้ามต่ำกว่า สองร้อย อยากให้ตัวไหนหายก็กดปิดตาเท่านั้น แล้วก็ไปที่ Simulate Polygon อย่าต่ำกว่า สองร้อย อ่ะ สองร้อยสิบ แล้วก็ C อะไรนะ Render อะ Simulate Render อะไรไม่รู้ กดตึ๊ด แล้วก็ Render Simulate ตึ๊ด เนี่ยเจาะเจาะเข้าไปแล้ว แต่มันยังมีวงกลมอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมเอาวงกลมนี้หายก่อน ผมก็อัดไว้ดูด้วย ไม่ใช่ นี่นี่เป็นรูแล้ว นี่ไง เจาะรู กลับด้านกับ Copy กลับด้านกับเจาะรู วัตถุ โอเคครับ เป็นบทวิเศษ Nomad ครับ ไปแล้ว อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญของลพบุรีครับ เดี๋ยวอาบน้ำแล้วมาปั้นพิฆเนศกัน ไปแล้ว พลังงานแสงอาทิตย์ผมดึงไฟมาจากในห้อง พัดลมตัวเริ่มเพิ่ม โอเคครับ ไงเอาวิธีผมไปใช้ได้นะครับ การเจาะวัตถุ การ copy กลับด้านวัตถุครับ ไปแล้ว สวนอาหารเก้าเหรียญของลพบุรีครับ